เมือง Flensburg เป็นเมืองที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศเยอรมนี และมีพรมแดนติดกับเดนมาร์ก เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีอุตสาหกรรมที่สำคัญได้แก่ การต่อเรือ โลหะการ เครื่องจักรและเหล้ารัม
พบความรู้แบบไม่มีหวงกับดร.ชวงในเยอรมัน
คนทราบนะครับว่านี่คือแผนที่ประเทศเยอรมนีนะครับ เยอรมนีมีทั้งหมด 16 รัฐด้วยกัน โดยรัฐที่ผมจะพาไปจะอยู่เหนือสุดเลยครับ ชื่อว่ารัฐชเลสวิกโฮลสไตน์เราเริ่มออกเดินทางเริ่มต้นที่เมืองฮัมบวร์กนะครับ แล้วเราก็นั่งรถไฟไล่ไปเลย ผมจะไปเริ่มทริปแรกที่เมืองหลวงของรัฐชเลสวิกโฮลสไตน์เป็นเมืองหลวงที่ชื่อว่าคลิวนะครับ ผมจะพาไปดูสวนพฤกษศาสตร์ก่อน เสร็จแล้วเมื่อดูจนพอใจละ เราก็จะนั่งรถไฟเลียบริมประเทศเยอรมนีนะครับ โดยฝั่งเนี้ยมันจะเป็นทะเลบอลติกครับ แล้วเราจะไปจบลงที่เมือง Flensburg ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ชายแดนระหว่างเดนมาร์กกับเยอรมัน เรามาดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมยินดีอย่างสูงนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองต่างๆทางภาคเหนือนะครับของประเทศเยอรมนีโดยผมเริ่มเดินทางจากฮัมบวร์กก็จริงอยู่แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เมืองคิวนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนพฤกษศาสตร์กันว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้ที่นี่นะครับจากนั้นก็จะเลาะตามริมชายฝั่งของทางภาคเหนือประเทศเยอรมันนะครับมุ่งไปสู่เมืองที่เป็นพรมแดนระหว่างเยอรมันกับประเทศเดนมาร์กโดยเป็นเมืองที่ชื่อว่าเมือง Flensburg นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้สาระอย่างไรบ้าง เอานะครับอันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะก็ทุกป้ายนะมันก็จะมีสัญลักษณ์อันนึงที่สำคัญที่ทุกคนต้องดูนะก็จะมีสายที่เราเดินทางนะอันนี้ผมกด Google Map แล้วมันบอกให้ไปสาย 81 นะครับสังเกตว่ามันเดินทุกๆอันนี้คือชั่วโมงนะตั้งแต่ตี 5ไล่ลงไปจนถึง5ทุ่มเลยตอนนี้ผม 9:38 นะครับผมจะขึ้นรถที่ 9:42 นะอันนี้ก็เป็น Montag กับ Freitag ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้าเป็น Samstag ก็คือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ Sonntag กับ Feiertag นะครับก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ เราถึงด้านหน้าของสวนพฤกษศาสตร์นะครับ Botanical Garden ภาษาเยอรมันน่าจะเขียนว่า Botanischer Garten ในเมืองคิว อันนี้เป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าต้องจ่ายตังค์ไหม ดอกไม้หลายสีมากมีสีม่วงสีส้มสีเหลืองสีแดงแปร๊ดสีแสดแล้วก็หลากสีผสมกันนี่เป็นทางเข้าด้านหน้าของสวนพฤกษศาสตร์ของเขานะฮะ มันเขียนว่า Seit 350 Jahren in Kiel น่าจะหมายถึงตั้งแต่350 ปีในคิวแล้วไม่รู้แปลถูกไหมน่าจะใช่นะ เนี่ยมันเขียนว่า Seit 1669 นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ข้างในก็กว้างทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินด้านไปด้านในก่อนนะครับเราจะเริ่มที่สวนอเมริกาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่เป็นยุโรปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้บ้างแล้วเราก็จะไปที่เป็นเทือกเขาอัลไพน์นะครับแล้วก็จะมาดูพวกสวนที่เป็นสวนทางการแพทย์ medical plant แล้วก็มาดูสวนที่เป็นเอเชียมาดูซิว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นตัว greenhouse นะฮะก็คือมันจะประมาณนี้ นี่ใต้ต้นไม้มันจะมีชื่อด้วยนะนี่มันเป็นต้นนี้อันนี้เราน่าจะมาอยู่เขตอเมริกาแล้วแหละ เดี๋ยวเป็นไงต่อ โอเคครับนี่เป็นต้นทิวลิปนะครับจากอเมริกาเหนือนี่คือลูกของดอกมันเขาบอกว่าดอกออกครั้งแรกที่เมืองเนี่ยคือ4ปีที่แล้วนะครับหน้าตาดอกเป็นแบบนี้แต่เข้าใจว่าคงไม่ใช่ฤดูกาลของเขาส่วนนี้คือใบของเขานะเป็นใบที่เขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นเหมือน6ด้านนะแต่ว่าถ้าดูเป็นแฉกมันคือมีแค่4แฉกนะครับต้นนี้นี่เป็นต้นขนาดสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวดอกของมันนะออกสีแดงนะแต่ตอนนี้ดูไม่สวยน่าจะยังตุมๆอยู่อาจจะไม่ใช่ฤดูของเขาแต่ที่น่าสนใจคือตอนนี้มีน่าจะเป็นผึ้งเข้าไปดูดเกสรอยู่เห็นไหมครับตูดงุบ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 อยู่น่าจะหวานฉ่ำอร่อยเลยทีเดียว ออกมาแล้ว เห็นไหมฮะอร่อยเลย มากันหลายตัวเลยเนี่ย คือตรงนี้ป่ารกทึบพอสมควรนะให้นึกถึงบ้านเราเลยเหมือนอยู่ระยองที่เดาว่าน่าจะเป็นต้นสนนะครับเป็นยอดเลยแล้วก็ลงมาเนี่ยตัวของมันจะเป็นสนเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะนั่นก็เป็นเหมือนผลสน ผมมาดูใกล้ๆแล้วนะครับมันไม่ได้เขียนว่าเป็นต้นสนนะมันเขียนว่าเป็น mammoth tree ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเขาบอกว่าต้นที่เขาเจออายุมากที่สุดเนี่ยอายุมากถึง 3,200 ปีโดยมีความสูงถึง 105 เมตรนะอันนี้คือน่าจะเป็นที่อื่นนะครับในช่วงกลางศตวรรษที่ 19นะเขาไปเจอก็โอ้โหเรียกว่า 3,200 ปีเนี่ยกี่ generation นะก็น่าจะเป็น100 generation ได้ของมนุษย์นะครับลำตัวของมันสวยนะประมาณสัก 3-4 คนโอบนะครับ ตอนนี้น่าจะสูงประมาณสัก20 เมตรแล้วมั้ง15 เมตร โอเคต้นต่อมานี้ชื่อว่า Scarlet Oak นะครับเป็นต้นโอ๊กสูงน่าจะสูงสัก10 กว่าเมตรนะฮะ20 เมตรได้อยู่ประมาณสัก1คนครึ่งโอบนี่ตัวใบของมันลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแฉกๆ ตอนนี้ผมจบจากสวนอเมริกานะครับเดี๋ยวเราไปยุโรปต่อครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดที่ขึ้นอยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีเห็ดหลากหลายเลย อันนี้ตัวซาลาแมนเดอร์นะครับนี่เป็นรูปภาพนะครับไม่ใช่ของจริง มีปลา ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูสวนยุโรปกันต่อครับ มีผึ้งกำลังกินเกสร คือแถวนี้กลิ่นป่ามากเลยเหมือนมีกลิ่นมูลสัตว์ด้วยถ้าบอกว่ามีสวนสัตว์อยู่แถวนี้ก็เชื่อเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะเข้าเขตต้นไม้ยุโรปแล้วนะแต่ไม่ค่อยมีป้ายเหมือนทางสวนที่อเมริกาเลยอุ้ยดอกไม้สวยนี่ดอกสีม่วง ต้นนี้แปลกฮะมีใบแหลมๆนะตรงก้านก็จะเป็นก้านดิบๆที่ยอดเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นใบออกสีน้ำตาลใบเล็กๆเป็นเหมือนเล็กๆเล็กๆนะฮะแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะลองดูใกล้ๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันลองพยายามอ่านแล้วนะครับมันแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าต้นจูปิเตอร์นะต้นนั้นกับต้นนี้น่าจะต้นเดียวกันครับแต่ว่าตรงนี้จะมีใบเต็มเลยเมื่อกี้ลอง search ในเน็ตดูหน้าตามันเป็นต้นแบบนี้ฮะก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นต้นนี้แหละสังเกตว่าตัวใบของมันจะเป็นเหมือนเล็บเล็กๆนะฮะแข็งๆ โอเคอันนี้เป็นโซนยุโรปนะครับคำว่ายุโรปนะมันกินความสีแดงตรงนี้นะครับเนี่ยแน่นอนเยอรมันอยู่แถวๆนี้นะแล้วก็จะมีฝรั่งเศสนะแล้วก็สเปนแล้วก็โปรตุเกสอยู่ตรงนี้นะครับมันน่าจะกินไปจนถึงแถวๆพวกยูเครนแล้วก็อาจจะกินไปจนถึงรัสเซียด้วยหรือเปล่าถ้าดูจากแผนที่ตรงนี้นะครับบางส่วนของรัสเซียโดยเขาบอกในนี้ว่าพืชในยุโรปเนี่ยแบ่งได้เป็น4กลุ่มนะครับก็จะมีอาร์คติกมีโบเรียลแล้วก็มีหลายตัวเลยผมก็อ่านไม่ค่อยออก เดี๋ยวเราไป ดู แถวแอลป์กันต่อนะครับแล้วก็โซนเอเชีย ตรงนี้คลึ้มทีเดียวนะครับต้นไม้สูงน่าจะสูงระดับแบบ15เมตร20เมตรรวมๆกันก็ตรงนี้จะมีความเย็นกว่าตรงจุดอื่นนะอย่างชัดเจนน่าจะเป็นพอร่มเงานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อันนี้เป็นต้นกาฝากหรือเปล่ามันขึ้นกับต้นไม้อื่นนะฮะดอกตัวกลีบมันจะเป็นแบบสามแฉกนี้ ดอกนี้สวยดีนะครับต้นไม้เอเชียเหรอ ตรงนี้เขาทำเป็นสวนสวยเลยมีเหมือนจะเป็นน้ำรินๆลงมานะครับ มันเป็นต้นออกชมพูชมพูไม่ใช่หมายถึงว่าดอกสีชมพูนะครับสวยแปลกตานะมันเป็นต้นอะไร อันนี้เป็นดอกสีแสด ตรงนี้มีกลิ่นสาบเหมือนกับกลิ่นดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนตรงนี้เขาทำเป็นสวนทึบเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ในป่าอุ้ยดอกสีม่วงสวยมากเห็นไหมครับ มันจะออกม่วงๆนะแต่ว่าดูลักษณะดอกเนี่ยมันคล้ายกับต้นก่อนๆเลยทั้งสีแสดแล้วก็สีชมพูอาจจะแค่ดอกคนละสีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อันนี้ดอกแปลกดีนะเป็นสีม่วงๆดอกพุ่มๆกลมๆอันนี้ดอกสีชมพู ส่วนอันนั้นดอกสีแดง มีสีเหลืองด้วยสีขาวด้วย เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาด้านหน้ามันจะมีเหมือนกับเป็นสวนสนุกเล็กๆเป็นสนามเด็กเล่นนะครับคิดว่าถ้าพาลูกมาอาจจะพามาที่นี่ก็ได้เพราะว่ามันมีความร่มรื่นมีความน่าเดินน่าวิ่งเล่นแล้วก็คนไม่พลุกพล่านด้วยวันนี้วันเสาร์นะครับคนไม่เยอะแต่ก็มีมาเป็นประปราย ผมเจอแล้วน่าสนใจนะมันเขียนว่าฮิมาลาจาน่าจะหมายถึงหิมาลัยนะครับก็มันจะเป็นดอกตั้งๆไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าดอกมันยังไม่บานนะครับ แต่ในรูปเนี่ยมันจะเป็นดอกหน้ากว้างเลยทีเดียว โอเคว่ามันมาจากเมืองจีนนะทางเหนือ เดาได้ไหมครับว่ามาจากไหนเมื่อกี้ผมไปดูที่โคนต้นแล้ว ใช่เลยครับมันมาจากญี่ปุ่น มันเขียนว่า1985น่าจะหมายถึงปีที่ปลูกหรือเปล่านะครับมันจะญี่ปุ่นพินาซิสไม่แน่ใจว่าภาษาเยอรมันอาจจะแปลว่าต้นสนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าเรามาดูใกล้ๆตัว กลีบใบมันดูมีความแข็งมากนะแล้วก็ตัวไอ้เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะมันจะออก แข็งๆน้ำตาลนะครับ ต้นนี้แปลกดีนะครับตัวมันมีพุ่มยาวมาจากด้านล่างเลยนะฮะแล้วก็ตัวมัน มีเหมือนเป็นหมวกสีเขียวๆแล้วด้านในจะเป็นก้านสีม่วง ต้นนี้ดอกสีขาวนะครับสวยทีเดียว ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะดีงามเนาะแต่พอเดินไปสักพักตอนนี้ชอบตอนแรกตอนเดินที่สวนอเมริกา มีแต่เขียวๆแต่ว่าตรงนี้พอมีดอกแล้วก็มีเสียงน้ำแล้วก็มีเสียงนกเนาะเพลินก็เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ตอนนี้กลีบดอกใบมันดูสีแปลกอะ ดำก็ไม่ใช่ม่วงก็ไม่เชิงไม่เขียวแน่นอน ดูต้นนู้นสิโอ้โหการกิ่งห้อยโยลงระยางลงมา ส่วนต้นนี้ผลแปลกมากเลยดูสิ มันเป็นป้อมๆนะผิวมีขนเหมือนเงาะแต่ว่าตัวเล็กๆคงกินไม่ได้นะ ต้นนี้เหมือนเคยเห็นที่สวนในเมืองไทยนะเป็นก้านแข็งๆนะครับใบจะลู่ตามเลียดตามพื้น ไม่แน่ใจว่าดอกนี้ดอกอะไรแซมเป็นดอกสีแดงที่แซมอยู่กับคนอื่นๆนะสวยจริงๆเราไม่เด็ดแน่นอนดูสิเป็นดอกสีแดงข้างๆจะเป็นกลีบสีส้มข้างในเป็นเกสรมีทั้งหมด6แฉกนะสวยมากครับ คือที่เนี่ยผึ้งเยอะมากนะแล้วมันก็จะไต่ไปตามเกาะดอกนั้นปล่อยดอกนี้เกาะดอกอื่นอร่อยอร่อยกันเลยดอกนี้มันเป็นสีชมพูนะครับสวยดี โอ้อันนี้ดอกหรือใบนะดูแปลกมากดูสิ เหมือนจะเป็นดอกมากกว่าเป็นใบมากกว่าครับแต่อันนี้ดอกแน่นอนสีม่วงอ่อนเลนไม่โฟกัสฮะอันนี้เป็นดอกสีม่วงครับมีแมลงเกาะอยู่ด้วยไม่กล้าไปกวนมันดูดอกนู้นก็ได้ เหมือนจะมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับตอนนี้อุณหภูมิผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก20องศานะคือเย็นสบาย ก็ไม่ร้อน จบทริปเราแล้วนะครับสำหรับสวนพฤกษศาสตร์ที่เมืองคิวเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่น่าจะเป็นเรือนกระจกนะครับ Greenhouse ตอนนี้ผมออกจากสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ Rieseby ต่อเพื่อไปดูความงามที่เมืองนั้นต่อนะครับ ผมรอรถไฟอยู่นะครับเดี๋ยวอีก10 นาทีก็จะมาแล้ว
ต้องบอกว่าระหว่างที่ผมขึ้นรถไฟไปพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับคือจุดนี้มันจะมีแม่น้ำขวางอยู่แล้วก็มีสะพานแล้วก็มีรางรถไฟด้วยแหละแต่ว่าทางรถไฟบอกให้เราลงครับเพราะว่าสะพานอยู่ระหว่างการปรับปรุงที่จะทะนุบำรุงนะครับเขาก็เลยให้ลงแล้วก็ไปขึ้นรถไฟฝั่งนี้เพื่อจะนั่งรถไฟไปต่อครับไปสู่เมือง Flensburg สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟนะครับกำลังเดินทางจากเมืองคิวไปยังเมือง Flensburg นะครับซึ่งเป็นเมืองที่ติดพรมแดนกับประเทศเดนมาร์กก็ความดีงามของรถไฟเนี่ยก็คือว่ามันมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยก็สบายนะครับประหยัดเน็ตไปได้เยอะ แล้วก็การเดินทางก็สะดวกนะฮะคือรถไฟที่ผมนั่งเนี่ยจะไม่ใช่รถขบวนด่วนนะก็คือจอดตลอดแต่ก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็ความเร็วก็ทำได้ดี คือโดยรวมเนี่ยวิวสองข้างทางไม่ค่อยมีคนนะครับ ส่วนที่ผมมาเนี่ยมันเป็นช่วงทางเหนือของเยอรมันนะ คือถ้าเลยจากเมืองฮัมบวร์กขึ้นมาแล้วก็มาคิวพอหลังจากเมืองคิวซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐชเลสวิกโฮลสไตน์เนี่ยสองข้างทางก็จะดูมีความเป็นชนบทมาก ก็ผู้คนก็จะไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ อย่างบนรถไฟที่ผมนั่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคน แต่ก็คิดว่าคนคงจะพลุกพล่านมากขึ้นเมื่อเข้าไปถึงเมือง Flensburg นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้ผมถึง Flensburg แล้วนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะนั่งรถโดยสารต่อนะ เดี๋ยวจะไปดูปราสาทกันจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวดูอีกทีครับ
Flensburg ตั้งอยู่ที่บริเวณปากน้ำ Flensburg บนชายฝั่งทะเลบอลติกของเยอรมนีตอนเหนือ เมืองนี้ถูกยึดครองโดยชาวเดนมาร์กมากกว่า 400 ปี โดยเป็นท่าเรือการค้าของภูมิภาคบอลติกที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเดนมาร์กในช่วงค.ศ. 1500 ในช่วงศตวรรษที่ 18 มันได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าเหล้ารัมกับประเทศในทะเลแคริบเบียนและเมดิเตอร์เรเนียนทำให้ได้สมญานามว่าลุมสตัดหรือเมืองแห่งเหล้ารัม ต้องบอกว่าที่ผมสามารถท่องเที่ยวเยอรมันได้ทุกสัปดาห์เพราะผมทำงานที่เยอรมันครับ ถ้าใครมีฝันอยากทำงานที่เยอรมัน สามารถดูที่ description และคลิกเพื่อนัดปรึกษาผมได้ครับ
ที่ได้ยินเสียงปีนปีนปันปันน่าจะเป็นขบวนแต่งงานนะดังมากทุกคนหันมามอง ครับสรุปว่าเจ้าตัวปราสาทนะมันปิด4 โมงเย็นนะครับผมมาถึงเนี้ยก็บ่าย 2กว่าแหละถ้านั่งรถเมล์ไปอีกเนี้ยก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงถ้าไปถึงเนี่ยก็คงจะบ่าย 3กว่าซึ่งมันไม่พอเวลานะครับก็เลยเดี๋ยวต้องไปหาอะไรทานก่อน
ผมรู้สึกว่าไหนๆก็เดินทางมาไกลถึง Flensburg เลยเข้าร้านอาหารที่ดูมีความเป็นร้านท้องถิ่นครับ ร้านที่ผมฝากท้องมื้อเที่ยงชื่อว่า Porter House in Genemo Keller โดยร้านนี้อยู่ชั้นใต้ดิน และอาหารที่สั่งก็คือสเต็กครับ รสชาติถือว่าดีมาก และหลังจากทานเสร็จผมก็เขียนจดหมายให้ลูกๆคนละหนึ่งฉบับ เพื่อเป็นการเล่าประสบการณ์ให้พวกเขาฟัง แม้จะไม่ได้มาด้วยแต่เขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศและความรักของเรา อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของเมือง Flensburg คือเรือกลไฟโบราณที่สร้างขึ้นเมื่อคศ 1908 โดยปัจจุบันมันยังคงให้บริการแก่นักท่องเที่ยวในฐานะพิพิธภัณฑ์ เรือดังกล่าวใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำเพื่อทำให้เกิดไอน้ำไปขับดันใบพัดต่อครับ สถานที่ต่อมาที่ผมขอพาท่านผู้ชมไปเที่ยวคือพิพิธภัณฑ์การเดินเรือ โดยพิพิธภัณฑ์นี้เล่าถึงประวัติศาสตร์การเดินเรือ และเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าน้ำตาล รัม และการค้าทาสแต่น่าเสียดาย ตอนที่ผมไปถึงพิพิธภัณฑ์มันใกล้จะปิดตัวลงแล้วครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่ Flensburg ระวังเรื่องเวลาปิดด้วยนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์นี้ปิด 4 โมงเย็น
นะครับหลังจากที่ผมทานอะไรแล้วก็ผมก็เลยเดินออกมาตรงริมน้ำนะครับซึ่งจะบอกว่าเป็นแม่น้ำมันก็ไม่ถูกเพราะว่าจริงๆมันเป็นปากน้ำแล้วซึ่งปากน้ำตรงนี้มันจะเชื่อมต่อไปยังทะเลบอลติกนะครับซึ่งผมก็ได้เจอคุณป้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามาเนี่ยก็ลองไปดูพิพิธภัณฑ์เรือสิผมก็เลยลองเดินไปก็ปรากฏว่าพิพิธภัณฑ์เรือเนี่ยเขาปิด4 โมงเย็นซึ่งผมไปถึงนู้นน่ะมันก็บ่าย 3:30แล้วอ่ะก็ทำให้เวลามันไม่พออีกแล้วประกอบกับมีเจ้าหน้าที่มาบอกยูมันเสียตังค์8 ยูโรนะคือเราคิดว่า8 ยูโรมันไม่ได้เยอะแต่ว่าปัญหาคือมันมีแค่ครึ่งชั่วโมงก็เลยเอาไว้โอกาสหน้าละกันบอกเขาไปอย่างนั้นก็เลยถามเขาว่าอ่ะไหนๆก็มา Flensburg แล้วแนะนำจะไปที่ไหนดีเขาก็บอกว่าไปชายหาดสิที่นี่มันเป็นชายหาดสวยนะเขาก็เลยแนะนำให้นั่งรถสาย7นะครับตรงข้ามกับ museum เลยแล้วก็นั่งรถมาตอนนี้ผมลงจากรถเมล์แล้วก็เดินไปอีก1 กิโลกว่าๆก็จะไปถึงนะครับเพราะว่าเป็นชายหาดมันชื่ออะไร Wassersleben ชีวิตน้ำน่าจะแปลประมาณนั้นครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันสวยแค่ไหนซึ่งความน่าสนใจคือเจ้าหาดเนี้ยมันอยู่ใกล้กับประเทศเดนมาร์กคิดว่าถ้าเดินไปจากหาดนั้นเดินไปอีกอ่ะเดินได้น่าจะอีก30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมคงไม่ได้เดินไปนะวันนี้เขาคงมาดูที่ชายหาดก็พอทริปเนี้ยท่านผู้ชมคงได้สังเกตอย่างหนึ่งนะคือที่เยอรมันเนี่ยพื้นที่เขาจุดที่เงียบก็เงียบเงียบเนาะแล้วต้นไม้เยอะแล้วก็นกก็มากได้ยินเสียงไหมครับจะมีเสียงนกจิบจับจิบจับจิบจับ ตลอดซึ่งมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับถึงแล้วนะครับ Wassersleben นะครับที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนะอันนั้นคือเดนมาร์กนะครับส่วนฝั่งนี้ที่ไม่ใช่หาดก็คือเยอรมนีก็เป็นเมืองที่อยู่พรมแดนจริงๆของ Flensburg
สัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมปราสาทครุสบวกที่ว่ากันว่าผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในอดีตมีสายสัมพันธ์กับราชวงศ์ของเดนมาร์กสหราชอาณาจักรนอร์เวย์และกรีซ